จัง น้องจำจากกะกะ
อันมากำเนิดนี่นางเอามีมาคนกวางไอ้หำนี้
แขนจะเป็นพิธีนั่นแหละ อันนี้ใส่เลย ใส่เลยแขนมันยังก็ได้ ลงไปเอาตอนนี้
ในใจของพวกเราชาว ขุนหาญชาวศรีสะเกษ
ถือว่าเป็นการศึกษา
รับเรื่องตัวนี้
ลำไยข้าพเจ้า
ไปตาม
ไปหาเขาบน
มาได้เด้
หันไปหาบน ขึ้นเลยขึ้นเลย เดินตามเลย มันจะได้ภาพสวยงาม
อ้าวเดี๋ยว แป๊บนึง อ้าว ตั้งตู้ ตูนมาจาเด้อ นี่ อ้าว
โลกเป็นขอทานที่ไหนก็ไม่ได้ ตามไม่ตามเขาปฏิบัติตามทุกอย่าง
ให้แม่สุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรลูกหลานมานาน
เป็นแม่ของท่านเจ้าคุณ รู้สึกไงบ้างที่ท่านเจ้าคุณได้มารดน้ำให้แม่ถึงบ้านเนี่ย
ดีใจค่ะ
ให้ญาติพี่น้องลูกหลาน เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้พระเวทแห่งนี้ ญาติโยมชมให้นางรำสองนิมนต์
ครับพอดีว่าปีนี้เป็นปีที่เราได้มีแผนเรื่องการจัดงานสงกรานต์อยู่แล้ว
อะไร
แต่ว่าบังเอิญว่าเป็นปีที่ท่านเจ้าคุณพระวัชรญาณมุนีท่านได้รับโปรดเกล้าให้เป็นพระราชนะชั้นสามัญด้วย เราก็เลยใช้โอกาสอันเป็นมงคลนี้ร่วมงานกันนะครับเป็นงานสงกรานต์และก็งานฉลอง
เสียงไม่บอก
พัดยศของท่านเจ้าคุณด้วยประกอบกับเทศบาลโพธิ์กระสังได้ยื่นเรื่องขอ
เพิ่มซะ ต่อไปเป็นอะไรแก่แล้วก็จะได้ต่อบายสีสุขวัญเลย
ทำบุญ ประเพณีพระเวสสันดรเนี่ยหรือบุญพระเวทเนี่ยเป็นประเพณีท้องถิ่นด้วยก็เลยผนวกเอา 3 งานนี้มาอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่
นะ สีสุขวัญก่อน ต่อจบบายสีสุขวัญเรียบร้อยและจบปุ๊บก็จะ พระเวท
13 ถึงวันที่ 15 ครับ
พิธีพระเวทพิธี
นี่ก็คือที่มาของงานวันนี้ครับ
อะไร